สวัสดีครับ ท่าน ผู้ที่เข้ามาติดตามผู้ที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว ผานไถบุกเบิกนะครับหรือว่าผานหัวหมูนะครับผม ผานหัวหมู ใบนี้ผมก็ไปทำมากับช่างเนตนะครับ ช่างเนตเป็นคนออกแบบ ใบผาน เหมือนกับ ต่างประเทศนะครับผมที่เขาใช้กัน ของไทยเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่ใบนี้ออกแบบมาให้เหมือนกับ เมืองนอก นะครับ ทรงก็จะ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีใบ แล้วก็ ใบผานนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูโครงสร้างนะครับ จากลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีตัวกัน หญ้าติดคอนะครับ คอผานนะครับไม่ให้หญ้าเข้ามาติดกัน ลักษณะใบผาน ก็จะออกมารูปทรงแบบนี้นะครับ ด้านหลังครับ ผานใบนี้ก็ได้นำ เอาขาใบผานเดิมของเรานะครับ ผมก็ได้นำไปด้วย ให้ช่างเขาดัดแปลงให้ใส่ใบ ก็ใส่ใบมีดครับ เป็นผานหัวหมูบุกเบิก คุณภาพสุดยอดเลยครับ สำหรับคุณภาพการไถออกมา รูปทรง นี่นะครับ จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมวัดระดับแล้วมันก็อยู่ใน ระดับตั้งฉากนะครับ แต่ตัวใบผาน จะเชิดขึ้นมานิดนึงนะครับใบมีดนะครับใบมีดจะเชิดขึ้น จากเดิมขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะครับผม โค้งเก่า โค้งมาครับ เรามาใส่ใบมีดเชื่อมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ รีวิวให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวัด ขนาด ความกว้างความยาวของ ผานหัวหมู ตัวนี้ให้ดูนะครับผม ซึ่งการใช้งาน ทดสอบแล้วถือว่า เยี่ยมเลยครับคุณภาพ พลิกดินสวยครับ หากท่านไหนที่สนใจก็ลองเข้าไปชมคลิปก่อนได้นะครับ มันจะมีคลิปที่ผมไถ ผานหัวหมูกบหญ้านะครับผม ซึ่งการใช้งานจริงก็ รับประกันคุณภาพครับ ของไทยเราก็ ไถมา บางทีก็ไม่กบบ้างกบบ้างนะครับ บางคนก็ต้องมาปรับองศาใหม่ ให้มันพลิกหน้าดินขึ้นมาได้ แต่อันนี้ สบายหายห่วงครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว วัดให้ดูครับ ครับผม ผมก็ได้วัดขนาดแล้วก็เขียน เป็นแบบแปลนออกมาให้ดูแล้วครับ แบบ ว่า มันกี่เซน ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็ได้เอา เข้ามาเทียบกับของเดิมให้ดูนะครับ แล้วก็วัดขนาด เผื่อบางท่านสนใจที่จะไปทำมีเครื่องไม้เครื่องมือทำเอง ก็มีฝีมือในด้านช่างอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ อันนี้ผมก็ได้วัดออกมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ของเดิมจากช่างเนตที่เขา ตอนนี้ช่างก็รับทำแต่ไม่ค่อยมีเวลาครับ ลูกค้าเยอะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้ครับ ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำ ก็ติดต่อช่างไป แล้วก็ นัดวันเวลากันไปนะครับผม แต่อันนี้ผมก็มาทำให้ดูเผื่อบางท่าน มีด้านฝีมือในการช่างอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็วัดได้มัน วัดออกมาแล้วนะครับ มันจะได้14เซนนะครับ จากส่วนเว้าโค้งมาแล้วนะครับนี่ ผมได้โค้งเข้ามาแล้ว ผมค่อยไป วัดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้ออกมาประมาณ14เซน แล้วก็ระยะตรงนี้ลงมานะครับ ก็ตามภาพนะครับ22เซน ลดขนาดลงมา จากตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ ใบมีดก็จะประมาณ35เซนนะครับ ประมาณ โดยมาถึงปลายตรงนี้นะครับ35เซน ผมก็ได้มาแบ่งครึ่ง แล้วก็ วัดขึ้นไปจากตรงนี้ไปถึงปลายตรงนี้นะครับ เป็น33เซนครับ ก็ไม่รู้จะวัดยังไงครับ ก็ทำคร่าวๆออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะตัดเหล็ก ก็ตัดเหล็กตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรอยเชื่อมใบมีดตรงนี้ เห็นเมืองนอกเขาไม่ได้เชื่อมเขาใส่น็อตเจาะรูร้อยน็อต ใส่น็อตเข้าไป เวลาเราเปลี่ยนใบมีดก็เปลี่ยนง่ายนะครับ อันนี้ช่างเขาได้เชื่อมมาให้เลยเป็นเหล็กอย่างหนาอย่างดีนะครับ เหล็กหนานะครับ น่าจะ27เซนนะครับ จากตรงนี้27เซนมาถึงใบมีดบวกใบมีดเข้าไปอีก ใบมีดน่าจะหนา6ความกว้างน่าจะ6เซน6หรือ5ไม่แน่ใจ แต่ผมวัดรอยเชื่อมน่าจะ6นะครับ บวกก็เป็น33นะครับ27บวก6ก็ตัดตามรูปครับ สมมุติว่าเรามีแผ่นเหล็ก เราก็มาตัด แล้วก็ ตัด27เซนแล้วก็มาตัด ตรงนี้ก็ ความยาวก็น่าจะ ต้องวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ลืมวัดความยาวให้ดูนะครับ ประมาณ50กว่า น่าจะ50 57ความยาวแล้วก็มาตัดเอานะครับ อันดับแรกเรามา ตัดความกว้างก่อนนะครับผม27แล้วก็มาดัดงอเข้า นี่ครับ ผมก็ได้วัดออกมาให้ดูแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน เดี๋ยวให้ดูตรงท้ายใบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้ วัดจากตรงนี้นะครับ ตรงที่ติดกับใบผานนะครับ มาถึงตรงนี้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้วัดออกมาให้ดูแล้วนะครับ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ มันก็จะอยู่ที่40เซนพอดีนะครับ อันนี้ตลับเมตรกับหัวครับ วางตรงนี้ไม่ล็อกไม่ได้ครับ ก็เลยไปล็อกตรงนู้นแทน จะอยู่ที่40เซนครับ ความยาว แล้วก็ตัดเฉียง ให้มันได้ตามใบนะครับ40เซน40เซนนะครับผม ครับ หัวหมูใบนี้ใช้งานได้สุดยอดจริงๆครับ ฝีมือครับผมช่างนิด ผมก็ได้ดูคลิปต่างประเทศเยอะแยะนะครับ คิดว่าช่างนิดจะมาทำก็เลยติดต่อให้ทำเลยครับผม หัวหมูใบนี้ กินลึก แล้วก็ได้กว้างครับ ขนาดนี้นะครับผม แต่การตั้งองศาต้องตั้งให้ดีนะครับ ถ้าตั้งไม่ดีก็ เข้า ต้านแรงรถไถอีก รถไถก็สิ้นเปลือง น้ำมันอีกนะครับผม อันนี้ผมได้ตั้งตามระดับให้ดูแล้วนะครับ ขออนุญาตเอาออกครับ เดี๋ยวผมเอา ออกให้ดูนะครับว่าเวลาเอา ออกแล้วมันจะตั้งยังไงนะครับ นี่ครับมันก็จะองศามันก็จะเอียงครับ นี่ผมเอาไม้รองไว้ให้มันได้ฉากขึ้นมานะครับผม เอาไม้รองนิดนึงครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ตรงนะครับ นี่เวลาเราตั้งมันก็จะเอียงออกไปนะครับ อันนี้ก็ไปหมุนน็อตเข้ากับ โครงผานไถเรานี่นะครับ ใส่ เพจเข้าไปแล้วก็ ใส่น็อตนะครับผม ก็ไถได้สบายครับ นี่คือหัวหมู หรือผานบุกเบิกเหมือนรูปทรงเหมือนต่างประเทศนะครับ ที่เขาใช้กัน กับรถไถ ที่มีแรงม้าเยอะๆนะครับของเราก็เป็นรถไถดัดแปลงก็ตามแรงตามสภาพแล้วครับผม คำว่าดัดแปลงมันก็ แรงเรามันก็ไม่ถึงเหมือน เครื่องยนต์ราคาหลักแสนหลักล้านเหมือนเขานะครับ เราก็ต้อง เอา ศักยภาพที่เรามีนะครับเอานำมาใช้ได้เท่าไหนเราก็เอาแค่นั้นนะครับ ทำเกินตัวก็ หมดเยอะครับผม เราเอาตามที่เรามี ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากที่สุดครับผม อันนี้ก็มาแบ่งปันบอกต่อกันนะครับ อันไหนดีก็มาแนะนำอันไหนไม่ดีก็แนะนำเหมือนเดิมครับผม ดีไม่ดีก็แนะนำให้ท่าน ที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามาชม ให้ได้ความรู้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อ จะมีคลิปดีๆมานำเสนออีกนะครับผม ขอบคุณครับ